มหาสมุทรซ่อนสัตว์ที่ตัวใหญ่กว่ารถยนต์ และมีดวงตาขนาดเท่าลูกฟุตบอลมานานหลายศตวรรษ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า ตำนานของคราเคนหรือหมึกยักษ์ที่จมเรือนั้น ไม่ได้เป็นแค่เรื่องแต่ง สัตว์ประหลาดในตำนานนี้มีพื้นฐานมาจากสิ่งมีชีวิตจริง นั่นคือหมึกโคลอสซัล หมึกโคลอสซัลเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่หนักที่สุดในโลก โดยมีน้ำหนักที่บันทึกไว้เกือบ ห้าร้อย กิโลกรัม นี่ทำให้มันหนักกว่าหมึกยักษ์คู่แข่งของมันอย่างมาก สิ่งที่น่าตกใจคือ มันไม่ได้ใช้แค่หนวดดูดในการล่าเหยื่อ หมึกชนิดนี้มีตะขอที่แหลมคมและหมุนได้อยู่บนหนวดของมัน ซึ่งเปรียบเสมือนกรงเล็บที่ซ่อนอยู่ ร่องรอยบาดแผลขนาดใหญ่บนตัววาฬสเปิร์มที่ถูกค้นพบ คือหลักฐานทางกายภาพของการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ในใต้ทะเลลึก ลองนึกภาพการเผชิญหน้ากับสัตว์ที่มีขนาดเท่าตู้เย็นขนาดใหญ่ และมีตะขอเหล็กงอกออกมา ความหวาดกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้จักนี้เอง ที่กระตุ้นให้เกิดเรื่องเล่าของคราเคนขึ้นมาในจิตใจของกะลาสีเรือในอดีต ดังนั้น การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ จึงได้เปลี่ยนสัตว์ประหลาดในตำนาน ให้กลายเป็นความจริงที่น่าทึ่งในโลกแห่งชีววิทยาใต้ทะเล